สวัสดีครับผม มา วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ เล่มนี้นะครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มตามรอยธรรม แต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกในการอ่านหนังสือ นี่เลยครับผม
พฤหัสเรา ก็เลยบัญญัติต่อไปเนี่ย
ไปหาวิทยุพุทธวจนะมาฟัง
ภิกขุห้าม อวดคุณวิเศษที่ไม่มีใน
หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองอย่าง ให้กัลยาณมิตรเปิดไปที่ Facebook YouTube Google พิมพ์คำว่าพุทธวจนะ กัลยาณมิตรก็จะได้ฟังธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์แท้ๆนะครับผม มา วันนี้ เรามาอ่านธรรมะ ทรงฆ่าผู้ที่ไม่รับการฝึก นี่แน่ เกสิ ท่านเป็นคนเชี่ยวชาญการฝึกม้ามีชื่อดัง เราอยากทราบว่าท่านฝึกม้าของท่านอย่างไรกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฝึกม้าชนิดที่พอฝึกได้ ด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้าง วงเล็บ แล้วแต่ว่าม้านั้นเป็นม้าที่มีนิสัยเช่นไร เกสิ ถ้าม้าของท่านไม่รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีรุนแรง และทั้งด้วยวิธีละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า ท่านทำอย่างไรกับม้านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฆ่าม้านั้นเสียเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงแก่สกุลแห่งอาจารย์ของข้าพระองค์ พระเจ้าข้า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่า ย่อมเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งไปกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีอย่างไรพระเจ้าข้า เกสิ เราย่อมฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธี ละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้าง เหมือนกัน เกสิ ในสามวิธีนั้น วิธีฝึกที่ละมุนละไม คือเราพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้ วิธี ฝึกที่รุนแรงคือเราพร่ำสอนบอกเขาว่า กายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโน ทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วิธีฝึกทั้งละมุน ละไมและรุนแรงรวมกันนั้นคือเราพร่ำบอกพร่ำสอนเขาว่ากายสุจริต ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้กายทุจริตผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้วจีสุจริตผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริตผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้มโนสุจริตผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้มโนทุจริตผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้มนุษย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าบุรุษที่ควรฝึกนั้นไม่รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละไมทั้งด้วยวิธีรุนแรงและทั้งด้วยวิธีที่ละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำอย่างไรบ้าง เกสิ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้วเราก็ฆ่าเขาเสีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ปาณาติบาต ย่อมไม่สมควรแก่พระผู้มีพระภาคเจ้ามิใช่หรือแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังตรัสว่าเกสิเราก็ฆ่าเขาเสียเกสิเอ้ยปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่เราจริงแต่ว่าเมื่อบุรุษที่ควรฝึกไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้ว ตถาคตก็ไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปถึงแม้เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันซึ่งเป็นผู้รู้ก็จะไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปด้วยเกสินี่แหละคือวิธีฆ่าอย่างดีในวินัยของพระอริยเจ้าได้แก่การที่ตถาคตและเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันพากันถือว่าบุรุษนี้เป็นผู้ ที่ไม่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปดังนี้ พุทธวจนะสาธุสาธุสาธุครับผม